ท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมแจกไก่ฟรีสองรางวัลของช่องครอบครัวโอริสามารถไปย้อนดูคลิปและร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ รายละเอียดมีแจ้งในคลิปค่ะ
เป็ดบาบารี่ค่ะ เป็ดเทศกับเป็ดบาบารี่ปนกันอยู่ในนี้ค่ะนกกระทาไข่ตัวเมียล้วนๆอายุสี่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ โอ้ กินกันใหญ่
วัน
ค่ะ
ใกล้ไข่แล้วค่ะ ซิลกี้เมกา แล้วก็จะมีเป็น ไก่ดำคอลอนอยู่สองตัว นี่ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดค่ะ
ค่ะ
พันธุ์ไฮบริดอายุน้องหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนกว่าแล้ว เป็นไก่ยักษ์บาม่านะคะ
ค่ะ
เป็นผู้เมียคละเพศอยู่
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่โชคไก่ไข่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นนกยูงอินเดียนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวผู้ตัวเมีย เป็นผู้เมียคู่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณสองเดือนครึ่ง
ค่ะ สองเดือน
สองเดือนถึงสามเดือนใช่ สองถึงสามเดือนอายุ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเชื่อง
ค่ะ เจ๊ขายคู่ละเท่าไหร่อันเนี้ย
คู่ละ สี่พัน ค่ะ คู่ละสี่พันจ้ะคู่ละ
คู่ละสี่พัน
สี่พัน แต่ถ้าเกิดลูกค้าต่อเจ๊ก็ให้แหละ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อได้ค่ะ ต่อได้ ต่อได้ ถ้าเกิดลูกค้าต่อเจ๊ก็ให้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไก่แจ้เตี้ยนะคะ อันนี้ตัวละสามร้อยบาท
ค่ะ ตัวละสามร้อย
มี จ้ะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีหลายสีนะคะ
อันนี้
มีคละสี มีหลายสี
ค่ะ
มีลายข้าวหมาก ข้าวตอก
ค่ะ
เออ ลายข้าวตอก
อ๋อ มีหลายลายเลยนะ
มีหลายลายค่ะ หลายลายหลายสี
ค่ะ
มีตัวผู้ตัวเมียคละเพศนะคะ
ค่ะ
ตัวผู้จะดูที่หัวมัน หัวมันจะแดงๆค่ะ จะเป็นตัวผู้
ค่ะ
ส่วนตัวเมียนี่หัวจะไม่ค่อยแดง จะมีหงอนขึ้นมานิดเดียว หน่อยเดียว แต่นี่เป็นไก่รุ่นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยยังดูไม่ชัด ยังดูไม่เต็ม
ค่ะ
ไม่ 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 ไม่แน่นอนอยู่
ค่ะ
ตัวละสามร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ดำนะคะ เป็นไก่ดำภูพาน
ค่ะ อ่า
ไก่ดำภูพานคือดำหมดเลย
สวยนะ
ดำ ดำตั้งแต่ ตั้งแต่ขนยันไส้
ค่ะ อ่าสวย
กระดูกกระเดี่ยวดำหมดเลย แต่ไข่จะไม่รู้ว่าดำหรือเปล่านะ ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่รู้ไข่ดำ
<laughs> อ่า ไข่รู้สึกจะไม่ดำนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ดำเหรอ อันนี้ตัวละสองร้อยแปดสิบค่ะ
<laughs> เอ๊ะเปล่า ค่ะ สองร้อยแปดส
สองร้อยแปดสิบ
ิ บ ค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะ
ไซส์ใหญ่ค่ะไซส์ใหญ่
ค่ะ สวยๆเลยนะ
เจ๊ไม่เคย ไม่ได้ขายมาเป็นปีแล้วนะ ไก่ดำเนี่ย ไก่ดำ
ค่ะ
ดำภูพานเนี่ยไม่ได้ขายมาเป็นปีแล้ว เพราะว่ามันขาดรุ่นไปเลย
อ๋อ มันขาดไปใช่ไหมอ๋อตอนนี้เพิ่งเข้ามา
ใช่มันขาดไปเลย เพิ่งจะเข้ามาค่ะ เพิ่งจะได้มา
ไซส์เล็กกว่านี้ก็ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ มีไซส์เดียว
ไซส์เดียวเลยนะ ค่ะ เพศผู้เพศเมียก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะแล้วอันนี้เพศผู้
ค่ะ
นั่นตัวนั้นนะคะ เห็น เห็นหงอนไหม
อ่า มีหงอนค่ะ
นั่นคือตัวผู้ค่ะตัวผู้ เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวผู้เนี่ย จะมีหงอน หงอนจะยาว ถ้าตัวเมียจะเป็นหงอนจะสั้น
อ่า ค่ะ
แต่ราคาเดียวกันค่ะ ตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกัน ขายราคาเดียวเลย สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างใหญ่อะค่ะ ไก่ประมาณเกือบสามเดือนแล้ว จะเป็นสาวแล้ว
อ่า สวยๆเลยนะไซส์เนี้ยเจ๊
ใกล้เป็นสาวแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นไก่ยักษ์บาม่านะคะเป็นผู้เมียคละเพศอยู่ในเนี้ย
ค่ะ โอ้สวยๆเลย ค่ะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบไก่ยักษ์บาม่า
ค่ะ เหมือนมี
มีมีหลายสีค่ะมีหลายสี
หลายสีนะวันนี้
มีหลายสี
ค่ะ สีสวยๆเลยอ่ะข้างในก็สวย
มี สีเทาสีเทา
ค่ะ
แล้วก็สีส้มดำ
อ่า ค่ะ <laughs> หนูนิ่งเลย
อันนี้อันนี้จะมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เจ๊ทำเอง เจ๊เพาะเอง
อ๋อ อันนี้ของเจ๊เพาะเอง
ใช่ค่ะ มีเพาะเอง แล้วก็มีรับด้วยนะคะ
ค่ะ
มีของลูกค้ามาส่งให้ด้วย มีรับด้วย
อ่า
แล้วก็
มีหลาย
เจ๊มีของเจ๊เพาะเองด้วย
ค่ะ
จะมีเข้ามาเรื่อย
อ่า แต่ละสีก็สวยต่างกันเลยนะ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ สีข้างในอ่ะเขาจะออกน้ำตาลเหลืองๆอ่อนๆอ่ะ
ดำน้ำตาล
อ่า ค่ะ เนี่ยมีหลายสี
ตัวผู้นี่ตัวตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวใหญ่มาก ดูเนี่ยตัวผู้จะตัวใหญ่กว่านี้
อ่า ค่ะ
ตัวใหญ่เลยกรงมาเลย ตัวผู้
ไซส์เล็กกว่านี้ไม่มีใช่ไหมเจ๊
ไม่มีค่ะไซส์เล็กกว่านี้ไม่มี
อันนี้กี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
มีไซส์นี้ อันนี้อายุประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน
ค่ะ เอ๊ะ น้องนิ่งเลยนะเจ๊ <laughs> หนูโชว์ความสวยหน่อยไหม
เกือบสามเดือน
<laughs> นิ่งกันเลย
อันนี้เป็นไก่ดำมองโกค่ะ
ค่ะ
ไก่ดำมองโกนี่ก็จะเหมือนกับไก่ดำภูพานนะคะ แต่ว่าขนมันจะไม่ดำ
ค่ะ
ขนมันจะเป็นสีแดง แต่เนื้อมันจะดำหมดเลยค่ะทั้งเนื้อ
อ๋อมีสี ค่ะ
เนื้อในกระดูกกระเดี่ยวไส้ไส้ดำหมดเลย
ค่ะ
แต่นั่นแหละไข่ไม่รู้ดำเปล่า
อ๋อ แต่ขนเขา
ตัวละสองร้อยค่ะ
ค่ะ มีหลายสีนะ
มีหลายสีค่ะ ไก่ดำมองโกนี่ราคาจะไม่แรงเหมือนกับภูพาน
ค่ะ
ภูพานจะแรงกว่า
ค่ะ อันนี้จะถูกกว่า
อันนี้จะถูกกว่าค่ะ อันนี้ขายแค่ตัวละสองร้อยบาท
แล้วของเจ๊มีมาตลอดไหมเนี่ย
อ่า มีเรื่อยๆค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆนะ
มีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้เริ่มจะเป็นสาวแล้ว จะเริ่มสาวแล้ว
ค่ะ อ่า สีสวย
อ่า แดงตะขนนะคะ แต่ตัวดำ
อ่า ดำ ค่ะ
ไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกค่ะ
ไก่ต๊อก เอ่อ ลาย ลายโบราณ ลายเก่า ลายโบราณค่ะ ลายพื้นเมืองโบราณ
ค่ะ ดั้งเดิมเขาจะเป็นสีนี้
ลายดั้งเดิมใช่ ลายนี้แหละคือลายดั้งเดิม
ค่ะ
จะเป็นสีเทา เดี๋ยวโตขึ้นมาจะมีจุดนะคะ อันนี้จุดยังไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ชัด โตขึ้นมาแล้วจุดจะชัดจะสวย ตัวใหญ่เหมือนกัน ไก่ต๊อกตัวใหญ่ ตัวละสองร้อยบาทจ้ะ อันนี้ตัวละสองร้อยบาท
ตัวละสองร้อยไก่ต๊อกช่วงนี้ถือว่ามีเยอะใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีเป็นช่วงของไก่ต๊อก แต่ว่าเล็กกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
มาเลยช่วงไข่แล้ว อันนี้จะเป็นช่วงตัว แล้วก็จะมีแค่ปีละครั้งเดียวไก่ต๊อก
ค่ะ
ตัวน้อยๆก็คือจะหมดแล้ว คือหยุดไข่แล้วล่ะค่ะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ขายตัวแล้ว อันนี้เป็นไก่ต๊อกไซส์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นลายแฟนซี
ค่ะ
มีสีม่วง สีขาว แล้วก็สีดั้งเดิม
มีหลายสีเลยนะคะ
มีหลายสีค่ะ อันนี้ตัวสามร้อยค่ะ
ค่ะ
ตัวสามร้อย คู่ห้าร้อยได้นะคะ ลดได้ คู่ละห้าร้อย
ค่ะ
มีผู้เมียคละเพศกันอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ไข่ไร้ซัสเซตค่ะ
ค่ะ สวยเลยนะ
เป็น เป็นไก่เลี้ยงสวยก็ได้ค่ะ เลี้ยงสวยงามก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงไว้กินไข่ก็ได้ หรือจะเลี้ยงไว้กินเนื้อก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้ทั้งสามอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไว้กินไข่ก็คือ เอ่อ เลี้ยงไว้สวยงามก็คือจะสวยมาก
ค่ะ
เป็นไก่ที่ ที่สวย สวยเลยแหละ เป็นไก่นอกค่ะ
ค่ะ
เป็นไก่ ไก่ เป็นสายพันธุ์นอก มี อัน ตอนนี้มีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียสองตัวนะคะ
ค่ะ
มีแค่สามตัว มีมา มีมาไม่เยอะอันเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าไก่เนี่ยเป็นไก่ที่หายาก
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
มีสามตัว
ค่ะ
สามตัวนี้คิดพันเดียว
อ๋อ ถ้าถ้ารับสามตัวนี่นะ
ใช่ค่ะ ถ้าเอาทีละสามตัวนี้คิดแค่พันเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ซิลกี้ค่ะ ซิลกี้เมกา
ค่ะ ค่ะ
ซิลกี้เมกา แล้วก็จะมีเป็นไก่ดำคอร่อนอยู่สองตัว อันนั้นนะคะที่คอที่ไม่มีคอเห็นปะ
ค่ะ
นั่นน่ะมีมีคอร่อนอยู่สองตัวคู่หนึ่ง
ที่ อ่า ตรงคอไม่มีขนเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่นั่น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 มาแล้วคู่นั่นน่ะนั่นแหละ
ค่ะอ่า
เป็นไก่ดำคอร่อน
ค่ะ
เขาจะไม่มีขนที่คอ
เขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ขนเขาจะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วเวลาเขาโตขึ้นมาแล้วหัวเขาจะออกออกออกเป็นเหมือนกับเหมือนล่มอ่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาจะมีขนที่ที่หัวเยอะ
อ๋อ ตอนโตก็เป็นแบบนี้เลย
ๆใช่ค่ะ ตอนโตก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ขนเขาจะฟู
ค่ะ อ่า ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้แล้วก็ตัวใหญ่สามร้อย
ค่ะ ค่ะ
มีตัวใหญ่อยู่ฝั่งนู้นสามร้อย
อ่าถ้าไซส์ใหญ่ก็คือสามร้อย
ตัวเล็กตัวสองร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะ ไซส์ใหญ่สามร้อย
ค่ะ
ไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบ
ในนี้นี่ก็คือราคาเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไซส์สามร้อยนะคะ
ค่ะ
อ่า ไซส์ไก่ซิลกี้เมกา ไซส์สามร้อย
ค่ะ
จะอ้วนขึ้นมาหน่อยกลม จะกลมขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อ่า
คู่ละห้าร้อยบาทค่ะ ใส่คู่ละห้าร้อย
ค่ะ ก็อยู่ที่ไซส์อะนะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ไซส์
ค่ะ
อัน
พอราคาขยอ่า
มัน
ไซส์ขยับขึ้นราคาก็ปรับขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ก็ต่อรองได้ค่ะ ต่อรองราคาได้
ค่ะ
ชอบใจเดี๋ยวจะลดให้
ค่ะ
มาดูได้ค่ะ อันนี้เป็นไก่แจ้เตี้ยนะคะ
ค่ะ
ไก่แจ้เตี้ย อันนี้ประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ
อายุนะคะ ประมาณเจ็ดเดือน เพราะว่าถ้าไก่ที่อายุเยอะแล้วขนชัย ขนชัยที่หางมันจะยาวเฟื้อยเลย
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณเจ็ดเดือน ตัวละสี่ร้อยบาทค่ะ คู่ละเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ เขาเริ่มไข่หรือยังนะ
เริ่มไข่แล้วค่ะ เริ่มไข่แล้วไก่อายุสักประมาณเจ็ดเดือนไปเดือนขึ้นไปก็คือเริ่มไข่แล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มให้ไข่แล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้เตี้ยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อายุประมาณเจ็ดอันนี้ประมาณปีละ
อ๋อประมาณหนึ่งปี
ประมาณหนึ่งปีตัวผู้นะคะ
ค่ะ
ตัวผู้ประมาณหนึ่งปีตัวเมียไม่ถึงค่ะตัวเมียประมาณเจ็ดเดือน
อ๋อตัวเมียเจ็ดเดือน
ตัวเมียเจ็ดเดือน
ค่ะ
ตัวผู้ปีละ
อ๋อหลบใหญ่เลยอ่ะหนู
ตัวนี้หางหางจะยาวและแต่ว่าบังเอิญกรงเจ๊มันเล็ก
ค่ะ อ่าค่ะ เจ๊ขายเท่าไหร่นะ
ตัวตัวละสี่ร้อยบาทค่ะคู่ละเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ มีให้เลือกกันเยอะนะ
มีให้เลือกหลายมามาสับเปลี่ยนมาเรื่อยค่ะมีมีสับเปลี่ยนมาเรื่อย
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นไก่สาวค่ะไก่สาวไก่รุ่น
ค่ะ
ไก่รุ่นไก่สาวไก่ประมาณอายุประมาณเจ็ดเดือน คู่เมียค่ะเป็นคู่เมียอันนี้ตัวผู้นะอันนี้ตัวผู้และอันนี้ตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ คู่กันนะ
คู่กันค่ะ
ลายเดียวกันเลย
ลายเดียวกันเลย
ค่ะ
สามารถได้ลูกมาและสวยแล้วก็สีจะไม่แตก
ค่ะ เจ๊ขายคู่ละเท่าไหร่นะเนี้ย
คู่ละเจ็ดร้อยบาทจ้ะตัวละสี่ร้อยคู่ละเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ เขาไข่หรือยังนะเนี้ย
ยังไม่ไข่ค่ะยังไม่ไข่
ยังนะ ค่ะ
ยังไม่ไข่ อันนี้เป็นไก่สาวค่ะลายอะไรนะลายดอกหมาก
ค่ะ ค่ะ
ลายดอกลายข้าวตอกดอกหมากนี่แหละ
ค่ะ
เป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะตัวละสี่ร้อย คู่ละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันอันนี้ไข่แล้วนะคะตัวนี้ไข่แล้ว
คู่นี้ไข่แล้ว
ไข่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็มีทั้งไข่แล้วและยังไม่ไข่นะ
จะมีทั้งไข่แล้วก็ยังไม่ไข่
มีให้เลือกหลายสีเลยนะ
หรือจะเอาเป็นตัวก็ได้นะคะเป็นตัวเป็นตัวเป็นแยกแยกได้ค่ะแยกได้ตามที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ แยกได้ ค่ะ ค่ะ สลับคู่ได้ไหมได้สลับสีได้
สลับคู่ได้ค่ะ สลับคู่ได้สลับสีได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสีไม่เหมือนกันมันก็จะไม่สวย
ค่ะแต่
มันต้องใช้สีเหมือนกันและถึงจะสวย
ค่ะ
คู่นี้ คู่นี้ขายตัวละสี่ร้อยบาทคู่ละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เหมือนกันนะ ส่วนมากก็ถ้าเป็นคู่ก็จะเจ็ดร้อย
ใช่จ้ะถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆก็จะแพงหน่อยนึงถ้าเป็นคู่ก็จะเจ็ดร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเป็ดเทศนะคะเป็ดเทศเป็นเป็ดคละเพศผู้เมีย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นเป็ดที่ใช้กินเนื้อค่ะใช้เนื้อแต่ถ้าเป็นตัวเมียก็คือไข่ใบใหญ่ใบใหญ่มาก
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียไข่ขึ้นมาเป็นใหญ่มากแล้วก็สามารถฟักไข่เองได้ไม่ต้องใช้เครื่องฟัก ไข่ดกเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ดกเท่าเป็ดไข่นะคะมันจะไข่แล้วมันก็จะหยุดไข่ได้พอถึงเวลาที่เขาฟักไข่เขาก็จะหยุดไข่เอาไม่เหมือนเป็ดไข่โดยตรง
ค่ะ ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่อะเจ๊
อันนี้อาทิตย์เดียวค่ะอาทิตย์เดียวตัวละห้าสิบห้าบาทจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์เดียว
แล้วไอ
ไม่เดินเลย
อายุเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มไข่
หกเดือนค่ะ
หกเดือน
หกเดือน
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็ดบาบารี่ค่ะเป็ดเทศกับเป็ดบาบารี่ปนกันอยู่ในนี้ถ้าเป็นเป็ดเทศคือสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
เหลืองล้วนๆแต่ถ้าเกิดเป็นเป็ดบาบารี่ก็จะเป็นสีดำสีเทารวมกันอันนี้เหลืองนี่เวลาเขาโตขึ้นมาจะเป็นสีขาวนะคะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแล้วดำแต่ดำนี่จะไม่เปลี่ยนสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวละห้าสิบห้าบาทค่ะคละเพศกันอยู่ในนี้
ค่ะ
คือเป็ดบาบารี่นี่คือคือเป็ดเนื้อใช้เนื้อด้วยแล้วก็ใช้ไข่ด้วยถ้าเป็นตัวเมียก็คือไข่จะใบใหญ่มาก
ค่ะ ราคาเดียวกันเลยนะ
ราคาเดียวกันค่ะแต่ว่าตัวละห้าสิบห้าบาท
ค่ะ เขาจะมีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีเข้ามาตลอดค่ะมาดูได้
ค่ะ
อันนี้เป็ดไข่ค่ะ เป็ดไข่อายุหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
หนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
เอ่อเขาจะต้องเอาไปเลี้ยงถึงหกเดือนถึงจะได้ไข่นะคะ แต่บางคนเลี้ยงเก่งก็ห้าเดือนก็ไข่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เยอะเลยนะ
เยอะเลยมีเยอะค่ะ มีตลอด
มีเข้ามาตลอดนะ
มีเข้ามาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยก็โทรมาสั่งก่อนดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าเวลาขับรถไปขับรถมาแล้วมันมาแล้วไม่ได้ของเนาะ
ก็ถ้าอยากได้เยอะๆก็โทรมา
อยากได้เยอะต้องโทรมาสั่งค่ะ โทรมาสั่งก่อนโทรมาสั่งก่อนใช่ค่ะ
ค่ะจองกันได้
โทรมาสั่งก่อน
ของเจ๊เขาก็มีตลอดนะคะ
มีตลอดค่ะ
ค่ะ
ตัวละสี่สิบบาทค่ะ ราคาตัวละสี่สิบบาท
สี่สิบบาท ค่ะ โอ้กำลังหิว
วิธีการเลี้ยงนะคะ บอกวิธีการเลี้ยงให้เลี้ยงเป็ดเนี่ยเอ่อคือเล็กๆนี่อย่าเพิ่งลงน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้แค่กินน้ำพอกินน้ำอย่างเดียวอ่ากินน้ำทั้งวัน กินน้ำทั้งวัน แต่อย่าให้อย่าเอาน้ำใส่เป็นกระมังอย่าให้มัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องเขาอยู่ในกระมังแล้วน้องเขาจะเปียกน้ำแล้วเขาทำตัวแห้งไม่เป็นแล้วเขาจะตาย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับนกน้ำอะค่ะนกน้ำตาย
อืม
ให้น้ำทีละน้อยแต่ให้ทั้งวัน
ค่ะ
อันนี้เป็นนกคุ้มญี่ปุ่นนะคะ นกคุ้มญี่ปุ่นเอ่อหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นนกคุ้มเรียกทรัพย์เลี้ยงไว้สำหรับเอ่อเป็นนกมงคล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสริมฮวงจุ้ยนกมงคลเสริมฮวงจุ้ยค่ะเขาจะเลี้ยงเป็นคู่กันคู่ตัวเมียตัวหนึ่งพอ
ค่ะ
แล้วเลี้ยงง่ายนะคะ ใช้กินอาหารไก่
ค่ะ
เลี้ยงง่ายกินอาหารไก่แต่จะไม่ค่อยฟักไข่
ค่ะ
อ่านานๆจะเจอสักสักฟักสักตัวสักคู่หนึ่งนานๆตัวหนึ่งร้อยตัวจะมีฟักสักสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยฟักไข่ส่วนมากแล้วได้ไข่มาก็จะฟักเครื่องเอา
ค่ะ
ใช้ฟักเครื่อง แต่ว่าเลี้ยงยากมากเพราะว่าลูกเขาออกมาตัวเท่านิ้วก้อยอะค่ะนิดเดียว
ค่ะเอาให้เต็มกล้องเลยลูก
ตัวละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
<laughs> ค่ะ
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ตัวละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
มีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีตลอดค่ะ อันนกนี้มีตลอด
ค่ะ
มีหลายสีนะคะ มีหลายสี
ค่ะ
ส่วนมากแล้วตัวผู้จะมีสร้อยที่คอ แต่ว่าต้องดูอีกทีนึง
ค่ะ
เวลาเวลาเราจับเราก็ต้องดูก้นอีกทีนึง
ค่ะ
อันนี้เป็นนกกระทาค่ะ นกกระทาไข่ ตัวเมียล้วนๆอายุสี่สิบห้าวัน
ค่ะ โอ้ กินกันใหญ่ ค่ะ
ใกล้ไข่แล้วค่ะ เพราะว่าได้อายุแล้ว
ค่ะ
สี่สิบห้าวันก็จะไข่ แต่นี่เขามาอยู่ที่เจ๊เพราะว่าเอ่อเปลี่ยนที่
อ่า
เปลี่ยนที่เขาก็เลยไม่ไข่ แล้วพอเขาไปอยู่ที่เจ้าของเขาปรับสภาพแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไข่
ค่ะ ค่ะ
ได้อายุแล้วค่ะ ได้อายุไข่แล้ว
ค่ะ กำลังกินกันเลย
ตอนนี้ตัวละห้าสิบบาทจ้ะ นกกระทาตอนนี้ราคาขึ้น
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีตลอดเลยค่ะ มีตลอด แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เยอะต้องโทรมาสั่งโทรมาสั่งก่อนก็จะได้เตรียมของไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดค่ะ
ค่ะ
พันธุ์ไฮบริดอายุน้องหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
น้องเริ่มเปลี่ยนสี
อ่า
สีเริ่มเปลี่ยนเอ่อสีสีเข้มขึ้นเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
น้องแข็งแรงนะคะ น้องทำวัคซีนแล้ว
ราคาเท่าไหร่นะเจ๊เนี่ย
ราคาแปดสิบห้าบาทจ้ะ
ค่ะ ไซส์เล็กกว่านี้ไม่มีเหรอวันนี้
ไซส์เล็กกว่านี้วันนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าอ่าหมดค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มี
หมดนะ ค่ะ อ๋อ ก็มีเข้ามาตลอดเลยนะ
ตัวละห้าสิบห้าบาทจ้ะตัวเล็กตัวละห้าสิบห้าบาทอายุหนึ่งวัน
ค่ะ มีคน มาเหมาไปหมดแล้ว
มาเหมาไปหมดแล้วอายุหนึ่งวันค่ะตัวละห้าสิบห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
เป็นพรุ่งนี้ถึงมีของเข้า
ค่ะ ของเจ๊ก็มีเข้ามาตลอด
มีค่ะมีเข้ามาตลอดค่ะแต่ว่าเดินเหมาไปเมื่อเช้านี้แป๊บหมดเลยมาไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์
จ้ะมีไซส์ใหญ่ อยู่ที่ไซส์แต่ไซส์เล็กก็ตัวละห้าสิบห้าบาทอันนี้ไซส์หนึ่งเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตัวละแปดสิบห้าบาทไซส์รอดแล้วค่ะ
ค่ะ
ทำวัคซีนแล้วทุกตัวนะคะ
ไม่ขาดเลยนะเจ๊ มีทุกทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
มีทั้งปีค่ะมีทั้งปีแต่ว่าราคาไซส์นี่จะขยับขึ้นขยับลงตาม
ค่ะ ค่ะ
ตามสถานะตามสภาพ
ค่ะ ตามไซส์เขานะคะราคาก็คือตามไซส์
ตามไซส์ของเขาจ้ะ ราคาตามไซส์ค่ะ
ค่ะ
ตัวเมียล้วนนะคะรับประกันตัวเมียล้วน
แต่หนูไม่เห็นไซส์ที่กำลังไข่เลยนะ ไม่มีเลยนะ
ช่วงนี้ขาดนะเพราะว่าไก่มันไก่มันน้อยไก่น้อยมาก
ขาดนะ ค่ะ มีแต่ไซส์เล็กแบบนี้นะ
จ้ะไก่น้อยมากช่วงนี้
อายุเท่าไหร่คะถึงจะเริ่มได้ไข่คะเนี่ย
อ่าสี่เดือนครึ่งสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสัปดาห์สี่เดือนครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆหกเดือนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงแบบ
ไม่ได้บำรุงอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ได้บำรุงเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆอะไรเงี้ยก็จะหกเดือนเลยถึงจะได้ไข่
ค่ะ ค่ะ กำลังกินเลยเด็กๆอ่ะ
กินเก่งกินเก่งนี่คือถือว่าไก่กินเก่งนี่คือคือไก่ที่สมบูรณ์ค่ะถ้าไก่ที่ไม่ค่อยกินนั่งนั่งหลับอะไรเงี้ยคือไก่ไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นั่งหลับเลยเหรอ
อ่านั่งหลับนี่ไม่ดีแล้ว
ค่ะ
นะคะเตรียมขาดทุนได้เลย
อ่า
แล้วของไม่ดีเจ๊ไม่ขายนะคะเจ๊เอากับกับเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปให้มันไปไว้ไปรักษาเองที่บ้าน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ามาร้านนี้แล้วจะเจอของไม่ดีแล้วก็ย้อมแมวค่ะ
ค่ะ
สบายใจได้เลยค่ะอันนี้เป็นนกเขาแขกค่ะ
ค่ะ
นกเขาแขกนกนกเลี้ยงนะคะเป็นนกเลี้ยงนกเพาะนกเพาะนกเลี้ยงมันจะเชื่อง
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียมีทั้งนกด่างนกสีขาว
ค่ะ
ขาวก็มีขาวตาแดงด้วยนะคะอันนี้มีขาวตาแดงตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาเดียวค่ะ
ขาวตาแดง ค่ะ ราคาเดียวกันเลยนะ
ราคาเดียวเลยสวยไม่สวย
ค่ะ ค่ะ
สวยมากสวยน้อยเลือกได้เลยค่ะราคาเดียวร้อยยี่สิบบาทเอาที่ลูกค้าชอบใจเลย
เลือกได้เลย ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะเจ๊
ร้านเปิดทุกวันค่ะแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ก็จะ
ห้าโมงเป๊ะปิดร้านเลย
ค่ะ มีอาหารด้วยใช่ไหมคะ
มีอาหารมีอุปกรณ์ในการเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
มีอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารนกทุกชนิด
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ในการเลี้ยงถังข้าวถังอาหารถังน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาหารไก่อาหารปลาอาหารนก
ค่ะ ค่ะ มีครบนะ
มีครบค่ะนี่มีบินเล็ต
ค่ะ ค่ะ แบ่งขาย
บินเล็ตนี่คืออาหารนกนะคะอาหารนกยก
ค่ะ ค่ะ
มีบินเล็ตมีเขาเล็กเขาใหญ่มีอาอาหารรวม
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ชนิด
ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเลี้ยง
ค่ะ
ถ้วยน้ำ
ร้านก็จะอยู่ซอย
ซอยสิบเอ็ดค่ะท้ายซอยเลยซอยสิบเอ็ดท้ายซอย
ท้ายซอย หัวมุม ค่ะอยู่หัวมุม
ท้ายซอยเลยค่ะหัวมุมท้ายซอยเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านโชคไก่ไข่
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ค่ะ
ป้าตีคนสวยขายแน่
ป้าตีคนสวยด้วยอ่ามีป้าตีคนสวยขายด้วยวันหลังต้องมาถามว่าป้าตีคนสวย
แน่ แน่ ป้าตีคนสวยอยู่ไหนต้องถามนี้นะ
<laughs> ลดให้ไหมถ้ามาบอกป้าตีคนสวย
บอกถ้าป้าตีคนสวยลดให้เนี่ยป้าตีบ้ายอ
<laughs> โอ้ยมีบอกบ้ายอด้วยเดี๋ยวป้าตีลดให้เลยนะบอกว่าป้าตีคนสวยนะ
มะพร้าวอันนั้นคืออาหารอ่าอ่าที่อยู่นกค่ะที่อยู่นก
ค่ะ รังนก ค่ะรังเพาะนกนะ
รังนก รังนกถ้าเป็นนกหงส์หยกเนี่ยมะพร้าวดีที่สุด
อ่า ค่ะเขาชอบนะ
ใช่ค่ะมะพร้าวดีที่สุดคือเป็นธรรมชาติของของเขา
ค่ะ ลูกละเท่าไหร่อะมะพร้าว
ลูกละสี่สิบบาทค่ะตอนนี้มะพร้าวลูกละสี่สิบบาทมะพร้าวแพง
ลูกมา ค่ะสี่สิบ
เปลือกนอกแพงกว่าเปลือกในเนาะลูกละสี่สิบบาท
<laughs> ค่ะ